ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2518 ที่ประเทศลาวต้องตกอยู่ภายใต้การปกครองระบอบคอมมิวนิสต์จนถึงปัจจุบัน โดยมีคอมมิวนิสต์เวียดนามเป็นผู้ดำเนินการ หลังจากนั้นเวียดนามได้เข้าควบคุมลาวทั้งประเทศอย่างเด็ดขาด ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามที่เวียดนามกำหนด ประชาชนลาวได้รับการกดขี่ข่มเหงจากทหารเวียดนามนานับประการ จนสุดที่จะทนได้ ดังนั้นชนเผ่าต่างๆที่เป็นเจ้าของประเทศ จึงรวมตัวกันจับอาวุธต่อสู้กับรัฐบาล เรื่องราวที่ท่านจะได้พบต่อไปนี้จึงเป็นเรื่องจริงที่เคยเกิดขึ้นแล้วในแผ่นดินลาว ขบวนการกู้ชาติลาว ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของคิม ซากัส ตอนที่ 27 แสงไฟจากลูกดอกเพลิงที่ระดมยิงเข้าไปกลางค่ายยังคงเป็นไปอย่างต่อเนื่องทหารเวียดนามคนแล้วคนเล่าต้องตกเป็นเป้าจากปืนกลของตนเอง บางคนกำลังวิ่งชาร์จเข้าหาแหล่งกำบังยังไม่เรียบร้อยดีต้องแอ่นตัวตะกายอากาศ บางคนกำลังกลิ้งตัวหวังไปให้พ้นจากเขตการยิง แต่พอเข้ามุมกำบังได้กลับโดนอำนาจทะลุทะลวงของกระสุนปืนกลตามไปเอาชีวิต ในค่ายไม่มีร่องเลดไม่มีหลุมบุคคลนอกจากเนินคันดินลายล้อมด้านนอก แต่มาถึงตอนนี้ตลอดแนวเนินดินได้ถูกพวกมงกู้ชาติประจำอยู่ทั้งสิ้นแล้ว สถานการณ์จึงกลายเป็นว่าฝ่ายเวียดนามเจ้าของค่ายต้องเสียเปรียบ ชนิดที่เรียกได้ว่าไม่มีทางกู้สถานการณ์ให้กลับคืนมาได้เลย ยังสำรวจไม่ได้ว่าทั้งสองฝ่ายมีการสูญเสียไปแล้วฝ่ายละเท่าใด สังเกตอำนาจการยิงจากแนวสันเนิน ดูยังเต็มพืชไปทั้งแนว ข้างในยังปรากฏทหารเวียดนามขวักไขว่กันอยู่พลตรีหวังไกวือหลบหลีกหากกระสุนไปจนถึงบริเวณที่ตั้งคลังอาวุธ ส่งสัญญาณเรียกลูกน้องที่อยู่ไกลเข้ามาหาสองคน ไปบอกไอ้ปืนกลสองลังทางขวานั่นคอยยิงคุ้มกันให้ที เดี๋ยวจะเข้ายึดคลังกัน ครับหัวหน้าใหญ่ แสงสว่างจากไฟที่โหมไหม้อาคารหลังริมฝั่งตรงข้ามของค่าย ยังพอมีให้ตรวจการได้อย่างสบายๆปืนกลสองกระบอกจากด้านซ้ายและขวาปล่อยกระสุนชุดสั้นๆเป็นระยะระยะต่อเป้าหมายสงสัยโดยชัดเจนที่อยู่ใกล้คลังอาวุธ พวกแรกไป หัวหน้าใหญ่สั่งการหมงเกือบ20 คนเตรียมไว้ชาร์จตัวออกจากเนินดินทั้งวิ่งทั้งกลิ้งทั้งคืบและคลานเข้าหาเนินดินด้านหน้าคลังทันทีหมงกลุ่มใหญ่รับหน้าที่เข้ายึดพื้นที่รอบๆก่อน คลังสามหลังมีเนินดินสูงระดับอกล้อมรอบไว้ชาร์จตัดข้ามเนินดินแล้วเลยไปวางตัวทั้งฝั่งตรงข้ามแต่หลายคนยังปักหลักหมอบซุ่มบนสันเนินเพราะเห็นว่าเป็นชัยภูมิที่เหมาะ พวกสองไป หัวหน้าใหญ่สั่งเสริมกำลังให้กับพวกแรกอีกเมื่อเห็นว่าปริมาณการต่อต้านจากเวียดนามใจกลางค่ายยังหนาแน่นทั้งอากา RPG สารพัดปืนสารพัดชนิดจากเวียดนามและหมงตั้งยิงสวนทางกัน ฝ่ายเวียดนามเคลื่อนไหวอะไรไม่ได้มากนักเพราะปืนกลที่มีอำนาจการยิงรุนแรงกว่าคอยกดกระบาลเอาไว้ซึ่งไม่ใช่เฉพาะเพียงสองกระบอกนี้เท่านั้นจุดใดมีแสงไฟปากลำกล้องหรือท้ายเครื่องยิงปรากฏให้เห็นเป็นต้องโดนฤทธิ์ของปืนกลทุกจุดไป พวกขนของไป พอชุดสองเข้าที่สำเร็จหัวหน้าใหญ่ก็สั่งเผด็จศึกทันทีม้งเกือบ100คนถูกกำหนดเป็นชุดเข้าปฏิบัติการในคลังส่งเสียงชัยโยโห่ร้องเอาชัยเฮโลเข้าหาคลังเป้าหมายทันทีโดยมีหัวหน้าใหญ่เคียงข้างไปติดๆคลังอาวุธถูกขุดลึกลงไปประมาณ2 เมตรผนังทำด้วยต้นสูงปักเรียงชิดกันแล้วถมด้วยดินด้านนอกกับหลังคาเป็นซุงทั้งต้นมีขนาดยาวพาดตลอดปากหลุมซุงวางขวางซ้อนกัน3ชั้นแล้วทับด้วยดินอีกทีนั่นคือความแข็งแรงของตัวอาคารที่สร้างเป็นคลังเก็บอาวุธทางเข้าไม่มีบานประตูเพราะสร้างเป็นช่องทางแบบลับแลคนจึงเดินเข้าไปได้เลย ไฟฉายหลายกระบอกส่องสว่างขึ้นภายในคลังมองเห็นลังไม้ลังเหล็กทั้งชนิดสั้นและยาววางเรียงซ้อนกันเต็มไปหมดไม่ต้องออกคำสั่งอะไรอีกลังขนาดเล็กม้งคว้าทันทีคนละ2ลังส่วนลังใหญ่หน่อยม้งคว้าคนละลังขึ้นบ่าได้ของใส่มือใส่บ่าก็พาตัวเองออกมาทันทีเพื่อเปิดโอกาสให้คนอื่นเข้าไปเอาบ้างทุกอย่างดำเนินไปด้วยสัญชาตญาณโดยไม่ต้องสั่งการเพิ่มเติม ดังนั้นเวลาเพียงไม่กี่นาทีคลังกระสุนคลังอาวุธจากทั้ง3หลังก็ไม่มีอะไรเหลืออีกต่อไป กำลังชุดขนอาวุธไม่ต้องทำอะไรอีกทันทีที่ออกจากคลังมาได้ก็วิ่งตัดข้ามเนินดินแล้วทะลุออกจากค่ายหายเข้าป่าไปเลย เผาเผาเลยหัวหน้าใหญ่สั่งการทันใดนั้นน้ำมันยางบรรจุถุงพลาสติกขนาดเหมาะแก่การเดินทางก็ถูกราดชโลมเข้าตามผนังซุงของคลังทั้ง3หลังก่อนจะจุดไฟขึ้นพร้อมกับลูกดอกเพลิงที่ปลิวว่อนเข้าสู่หลังคาหญ้าของอาคารที่พักทุกหลังที่เหลือ พลันแสงสว่างจับจ้าขึ้นกว่าเดิมหลายสิบเท่าทั่วบริเวณค่ายสว่างไสวราวกับกลางวันม้งเพิ่มเติมด้วยปืนทุกกระบอกระดมยิงหนักขึ้นกว่าเดิมจนเป็นผลพลอยให้ทหารเวียดนามต้องถูกดับสูญมากขึ้นอีกเกือบเท่าตัวจากที่เคยสูญเสียไปแล้ว การเผาแบบไม่ให้เหลือซากครั้งสุดท้ายเป็นสัญญาณการถอนตัวตามแผนที่กำหนดม้งทางด้านตรงข้ามกับที่ตั้งคลังถอนตัวก่อนแต่ก่อนจากม้งหลายคนเสี่ยงตายเข้าไปเก็บปืนของพวกตัวเองที่ตายไปแล้วแถมด้วยของทหารเวียดนามอีกหลายกระบอกสำหรับปืนกลในบังเกอร์นั้นไม่ต้องห่วงถ้าไม่เอามาก็โง่เต็มทีม้งในเขตหมู่บ้านถอนตัวตามเมื่อเห็นลูกไฟดวงใหญ่พุ่งจับท้องฟ้ายุทธวิธีการถอนตัวต้องสู้พลางถอยพลางเพราะฝ่ายศัตรูไล่ตามติดๆแต่ก็ทำอะไรม้งไม่ได้ทั้งนี้เพราะม้งมีจำนวนคนมากกว่ากระทั่งม้งใช้ความเร็วที่เหนือกว่าลัดเลาะออกจากเขตบ้านหายวับเข้าราวป่าไปพร้อมๆกับชุดล้อมค่ายก็หายไปแล้วเช่นกันเหลือทิ้งไว้แต่ร่องรอยและซากความสูญเสียให้ฝ่ายเวียดนามเก็บรักษาเอาไว้เท่านั้น การนัดพบกับไซเพียยางที่บ้านคำหอมต้องติดขัดเพราะคำตอบจากซึงวาคือไซเพียยางติดภารกิจการนำกำลังออกโจมตีศัตรูในเขตเมืองสุยแขวงเชียงขวางจะกลับสู่ค่ายเมืองวังเวียงภายหลังจาก3วันไปแล้วการออกภารกิจครั้งนี้ด้วยเวลาเพียง2อาทิตย์กองกำลังกู้ชาติจากค่ายภูหมาเทาทั้งด้วยกำลังส่วนใหญ่และส่วนย่อยแบ่งแยกออกไปทำการโจมตีดับสูญศัตรูได้ถึง10แห่งทุกแห่งยังความสูญเสียให้แก่ฝ่ายศัตรูชนิดที่เรียกว่าละลายฐานทั้งสิ้นดังนั้นควรให้เวลาแก่กำลังนักรบกู้ชาติได้พักผ่อนสักระยะ พันตรีหวังไกวูจึงสั่งการให้กำลังทั้งหมดเดินทางกลับค่ายใหญ่ส่วนตัวเองกับพันตรีหว่างเซ็งว่างพร้อมลูกน้องที่เชื่อมือได้15คนเดินทางไปพบกับไซเพียยาง อาวุธกระสุนที่ยึดมาได้นั้นมงฉลาดพอที่จะไม่นำกลับไปค่ายใหญ่ทั้งหมดคงเอาไปเฉพาะที่จำเป็นสำหรับการใช้งานเท่านั้นส่วนที่เหลือฝังซ่อนไว้ตามจุดต่างๆซึ่งเมื่อต้องการออกปฏิบัติการครั้งใดจุดฝังซ่อนเหล่านี้คือจุดส่งกำลังบำรุงด้านอาวุธและกระสุนที่ดีที่สุด พันตรีหวังไกวือแยกทางไปตัดข้ามสันเขาอ้อมวกกลับทางฝั่งตรงข้ามของบ้านคำหอมตัดผ่านบ้านป่งบ้านคำแอกบ้านศรีนาสลาภูคูนเมืองกูดกระทั่งเขตเมืองวังเวียงโดยไม่ผ่านเมืองสุยล่องแจ้งและซำทองทุกเมืองทุกหมู่บ้านล้วนมีกลุ่มมวลชนของขบวนการกู้ชาติเผ่ามงหรือเผ่าอื่นฝังตัวอยู่ทั้งสิ้นมากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่จะหาไว้ได้กลุ่มขบวนการกู้ชาติของเรานั้นแม้เป็นเผ่าเดียวกันแต่แต่ละกลุ่มกลับมีหัวหน้าใหญ่คนละคนกันและแต่ละกลุ่มก็จะไม่มีการร่วมงานกันในการออกดับสูญศัตรูแม้ว่าจะมีอุดมการณ์อันเดียวกันก็ตาม พื้นที่ที่พันตรีหวังไกวือเดินทางผ่านไปแม้จะเป็นเผ่ามงเหมือนกันแต่ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะไปติดต่อสอบถามด้วยเพราะกองกำลังเหล่านั้นล้วนเป็นมวลชนของไซเพียย่างทั้งสิ้นหรือเพียงคำถามว่าไซเพียย่างอยู่ที่ไหนก็คงไม่มีคำตอบเช่นกันแต่ขบวนการกู้ชาติอย่างพันตรีหวังไกวือก็ใช้ความสามารถพิเศษกระทั่งได้พบกับไซเพียยางหัวหน้าใหญ่ขบวนการกู้ชาติเผ่ามงเขตเวียงจันทร์ตอนเหนือจนได้ และบ่ายวันนั้นบนสันภูป่าตองที่เป็นภูหนึ่งในจำนวนนับร้อยลูกของภูเขาควายทั้งสองนักรบผู้ยิ่งใหญ่แห่งชนเผ่ามงได้พบปะกันโดยไม่มีความกังวลหรืออนาทรใดๆเลยว่าด้านฝั่งตรงข้ามของภูเขาควายที่ห่างออกไปไม่เกิน50กิโลเมตรนั้นเป็นที่ตั้งค่ายใหญ่ของทหารโซเวียตและเวียดนาม โซเวียตมีพันธกิจในนามของมิตรประเทศผู้ให้ความช่วยเหลือแก่ประเทศบริวารและที่ภูเขาควายแห่งนี้โซเวียตกำลังเร่งสร้างสถานีถ่ายทอดโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมซึ่งแน่นอนก็คือสัญญาณภาพที่รับและถ่ายทอดสู่สายตาประชาชนลาวนั้นต้องเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับโซเวียตทั้งสิ้นแม้จะเป็นการเปิดหูเปิดตาประชาชนให้ได้รับรู้เรื่องราวของโลกภายนอกแต่มันก็เป็นการเปิดข้างเดียวถึงมองเห็นหรือได้ยินก็เป็นเพียงลางๆเท่านั้น ในวงสนทนาของม้งระดับผู้นำเกือบ10คนที่ร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันแม้ทั้งสองฝ่ายจะคอยสดับตรับฟังข่าวซึ่งกันและกันอยู่บ้างซึ่งก็รู้บ้างแต่ไม่ละเอียดนักจึงต้องมาสอบถามกันใหม่อีก เป็นไงบ้างตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยท่านไกเวือกดับสูญศัตรูกี่ครั้งละเฉพาะที่ผมนำกำลังออกด้วยตัวเองประมาณ30ครั้งส่วนที่สั่งการให้แยกส่วนย่อยออกไปทำกันเองประมาณ20ครั้งแล้วของท่านเพียย่างล่ะดูเหมือนจะพอๆกันแหละนะ ทั้งสองคนหัวเราะออกมาพร้อมกันกำลังส่วนที่ติดอาวุธแล้วของท่านไกวือตอนนี้มีสักเท่าไหร่อยู่ในค่ายใหญ่ประมาณ600คนฝังตัวตามหมู่บ้านอีกประมาณ 1,400 ถึง 1,500 คนได้น้อยกว่าของผมมากนะท่านไกวือของผมเองในค่ายมีถึง 1,500 คนส่วนพวกฝังตัวมีมากกว่า 2,000 คนแล้ว คนมากๆแบบนี้ท่านไม่มีปัญหาเรื่องส่งกำลังบำรุงเหรอไม่มีหรอกท่านไกวือมวลชนของเรามากพอแล้วเราใช้การดักซุ่มขบวนสัมภาระของศัตรูตลอดเวลาแล้วการติดต่อขบวนการเผ่าอื่นล่ะของท่านได้รับการติดต่ออะไรไหมก็ได้รับอยู่เหมือนกันนะโดยเฉพาะกลุ่มของท่านนายพลกองแลตอนนี้ตัวท่านอยู่ที่เมืองคุนหมิงประเทศจีนท่านก็ว่าจีนจะให้การสนับสนุนเพียงแต่ให้กำลังของเราขึ้นตรงกับท่านนายพลกองแล พันตรีหวังไกวือรู้สึกงุนงงเพราะนายพลกองแลนั้นเป็นลาวเผ่าขมุและจะมาร่วมกับเผ่ามงได้อย่างไร ท่านเพียย่างช่วยอธิบายรายละเอียดหน่อยสิว่าท่านนายพลกองแลจะทำอะไรอย่างไร ใส่เพียย่างนั้นในใจไม่นิยมนายพลกองแลมาก่อนตั้งแต่ครั้งก่อนคอมมิวนิสต์ยึดประเทศลาวได้จึงไม่จำเป็นอะไรที่จะปกปิดเรื่องของนายพลกองแลและในขณะเดียวกันใจจริงก็ไม่อยากให้เผ่ามงของพันตรีหวังไกวือไปร่วมกับนายพลกองแลอีกด้วย